คุณประมลสุธีวงศ์ประธานมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิและผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้ร่วมมอบทุนสนับสนุนประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แก่องค์กรสาธารณกุศลและสถาบันการศึกษา สิบห้า โครงการจาก สิบ องค์กรรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทเพื่อร่วมส่งเสริมด้านการศึกษาแก่เด็กที่ขาดแคลนโอกาสและพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมที่เข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืนโดยมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยมีนโยบายในการมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งในด้านความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมสุขอนามัยและการศึกษาซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาชุมชนให้สามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างยั่งยืนเพื่อร่วมขับเคลื่อนความสุขและสร้างรอยยิ้มให้แก่คนไทยภายใต้สโลแกนที่ว่าโตโยต้าขับเคลื่อนความสุขครับ การท่องเที่ยววิถีไทยสุขใจเที่ยวได้ทุกวัยอาทิตย์นี้ยังอยู่กันที่โครงการฟื้นฟูวิถีชีวิตริมคลองและชุมชนหลักห้าอารยสถาปัตย์ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีหลังจากที่ได้มีการพบปะพูดคุยกับชาวบ้านและผู้นำชุมชนกันแล้วทีมมนุษย์ล้ออารยสถาปัตย์ร่วมกับตัวแทนชุมชนก็ร่วมกันลงพื้นที่สำรวจวิถีชีวิตและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆบริเวณชุมชนหลักห้าริมคลองดำเนินสะดวกครับ เจอปัญหาแล้วขอใช้ในการมาช่วยนะ
ไปเลยสี่คน อ่าสี่คนยกลอยเออ สมบูรณ์สมบัติดีไหมเจ๊
ยกล้องี้นะยกล้อไหม
เอ้ยคุณยุทธพามาสมบุกสมบัติมากเลย
พี่วยุทธอย่าบอกว่าขากลับกลับทางเก่านะ ไอ้ขากลับลงเรือแล้ว โอ้โหขากลับกลับทางเก่านี่
เออ
ก็เป็นการลงพื้นที่นำร่องเพื่อสำรวจวิถีชีวิตริมคลองตลอดจนปัญหาและอุปสรรคต่างๆก่อนจะนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาเป็นชุมชนหลักห้าอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยววิถีไทยเพื่อคนทั้งมวลครับ
คิดว่าในอนาคตเนี่ยชุมชนแห่งนี้น่าจะเป็นชุมชนตัวอย่าง ที่เพื่อสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งมวลนะฮะทุกประเภทจากตำแหน่ง location ที่มันมันซบเซาแล้วเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรเลยเนี่ยแต่เราเพิ่มอารยสถาปัตย์เข้าไปก็เป็นจุดเด่นในการตลาดทำให้ผู้คนเนี่ยเอ่อเช่นครอบครัวคนแก่ที่นั่งรถเข็นก็จะพาลูกหลานมาเที่ยวนะฮะทำเรือทำอะไรที่เป็นอารยสถาปัตย์ให้ล่องคลองดำเนินได้ก็ประสบความสำเร็จครับ
ก็จริงๆอารยสถาปัตย์เนี่ยถ้าหากว่าเรามีทางลาดแล้วก็มีลิฟต์มีสาธารณูปโภคที่ดีห้องน้ำที่ดีเนี่ยคนพิการก็มีสิทธิ์ที่มาได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็เป็นพลอยได้ของผู้สูงอายุค่ะผู้สูงอายุในนี้เขาก็จะทำเอ่อมาเนี่ยไม่ต้องลำบากขึ้นลิฟต์ก็ได้นะคะและทางลาดก็มีแล้วก็ทั้งถนนอะไรพวกนี้มันก็อยู่ในสิ่งที่ดี เพราะว่าที่นี่ก็น่าเก็บ อนุรักษ์ไว้
โอ้โห มันเป็น ความสำคัญอย่างยิ่งยวดมากเลย เพราะว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยมันไม่ได้เฉพาะคนใดคนหนึ่ง แต่มันเป็น ได้ใช้โดยรวม เพราะว่าถ้ามันมีความสะดวกสบายในในทุกทุกผู้ทุกๆคนแล้วเนี่ย มันจะยิ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ให้เขาได้รับความสุขสบายทางด้านห้องน้ำบ้าง ทางลาดบ้าง เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าจะเกิดมานานแล้วด้วยค่ะ
อารยสถาปัตย์นี่เป็นเป็นส่วนประกอบพื้นฐานนะครับ ก็จะทำให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะฮะทุกสภาพ ของร่างกายนะฮะสามารถจะมาเที่ยวตลาดน้ำหลักห้าได้โดยสะดวกนะครับ เป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจให้มีรายได้และมีความมั่นคงตลอดไปครับ
ร่วมกันฟื้นฟูวิถีชีวิตวิถีไทย และช่วยกันปรับปรุงสร้างทำอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design หลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทุกวัย และเพื่อคนทั้งมวลที่ชุมชนหลักห้าอารยสถาปัตย์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ ช่วงหน้าอร่อยเหาะร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดและกาแฟดังเบรนเวกที่สุขุมวิทซอยสามสิบสามครับ